สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเพื่อนๆก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญของหลวงพ่อพระครูธัมมธัชธำรงนะครับ นี่ครับท่านเป็นอดีตรองเจ้าคณะอำเภอพวงนะครับ เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญดีน่าเก็บอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เนี่ยครับเราก็มาดูกันเลยนะครับขอบตัดนี่จะเป็นตัดมะละเลยนะครับดูขอบก่อนเลยนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมาก็ดูขอบก่อนได้นะครับเป็นตัดมะละนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็เป็นเหรียญ ขอบตัดแบบขาดครึ่งใบนะครับนี่ครับเป็นไงครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ ความคมชัดเนี่ยมีความคมชัด จะเห็นเลยว่าดวงตาของหลวงปู่เนี่ยค่อนข้างที่คมชัดอย่างมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมเม็ดไข่ปลานี่กลมเป็นเม็ดนะครับ นี่ครับ ก็พระเนี่ยเราก็ดูพวกเม็ดกลมๆเนี่ยเราก็ดูให้คมๆนะครับให้มันลึกๆนะครับดวงตาท่านนี้ก็ดูได้นะครับเห็นไหมความคมชัดความคมลึกของดวงตานี่ค่อนข้างคมลึก นี่นะเห็นไหม นี่ครับสันขอบต่างๆนะครับการเป็นตั้งเป็นแท่งของตัวอักษรต่างๆนะครับ นี่ครับดวงตาคมชัดลึกนะครับ นี่ครับคมชัดเลยนะครับสำหรับดวงตาเนี่ย นี่ดูหน้าชัดๆนะครับหน้าของหลวงปู่นะครับเนี่ยนี่บริเวณนี่ครับอำเภอต่างๆคมชัด นี่ครับตัวอักษรหนังสือเนี่ยตั้งนะครับมีองศากับพื้นเหรียญนะครับคือ มันจะตั้งๆนะครับมันจะไม่ล้มนะครับถ้าของเก๊ที่เพื่อนๆได้ศึกษาจากรายการไม่แท้นะจ๊ะต่างๆที่ผมได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าตัวอักษรต่างๆของพระที่ไม่แท้เนี่ย จะมีลักษณะที่จะล้มนะครับไม่ตั้งเป็นแท่งนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่ได้กดดูก็สามารถกดดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่ามี ข้อติชมต่างๆหรือว่า อยากให้ ผมนำพระ เหรียญของเกจิอาจารย์ท่านใดมาให้เพื่อนๆได้ศึกษานี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้ามีก็จะรีบนำมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ครับขอบข้างนี่ก็จะเป็นตัดขาดครึ่งใบนะครับเป็นแบบมะละนะเห็นไหม เนี่ยครับ ปี3กว่าหรือ2กว่าเนี่ยด้านหลังเหรียญเนี่ยจะมีบาร์นะครับเป็นบาร์ตัวเหยียบตัวของตัวตัดเห็นไหมครับเราก็จะสังเกตได้ง่ายนะครับบาร์ก็คือไอ้ตรงที่เขาไว้เหยียบของตัวตัดด้านข้างเนี่ยครับ นี่ครับตัวอักษรต่างๆเนี่ยคมชัดเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยุคเนี่ยก็ประมาณยุคกลางๆครับประมาณ3กว่าถึง4กว่านะครับคงไม่ลึกยัน1กว่าหรือว่า0กว่านะลักษณะเหรียญลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็ดูได้นะครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเขียนว่าบุญมานะ เห็นไหมครับก็ สามารถศึกษาไปด้วยกันได้เลยนะครับในส่วนของด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญนี้นะเพื่อนๆถ้า มีข้อสงสัยหรือข้อซักถามอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าผมเจอหรือผมเห็นผมก็จะมาตอบให้นะครับ นี่ครับสำหรับเหรียญนี้นะ เนี่ยพระเหรียญเนี่ยเราก็ดูประมาณนี้นะครับเห็นไหมดวงตาคมชัดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับดวงตาต้องคมลึกนะครับสำหรับพระเหรียญ เนี่ยครับพระเหรียญเนี่ยความคมชัดเนี่ยผมว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับที่ต้องศึกษากันนะครับ นี่ครับไข่ปลาต่างๆคมชัดนะครับเนี่ยครับมันจะไม่ค่อยตื้นนะครับพระเหรียญเพราะมันปั๊มจากเครื่องนะครับ ความคมชัดนี่ต้องรับสูงเลย เห็นไหมครับนี่ด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้เหรียญนี้ ก็ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ หรือว่าอยากได้พระของหลวงพ่ออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้ามีมาแล้วก็จะมาตอบนะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางไว้ให้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะเป็นขอบตัดขาดครึ่งใบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ